ตราทีมชาติเนี่ยนะครับที่ปักอยู่บนหน้าอกเสื้อแข่งเนี่ยนะครับจะเห็นว่าทีมไหนที่เคยคว้าแชมป์โลกเนี่ยก็จะมีดาวประดับไว้ให้นะครับฟีฟ่ารับรองว่าเอาดาวประดับไว้ได้นะครับหนึ่งดวงเท่ากับแชมป์โลกหนึ่งสมัยนะครับบราซิลมีเยอะสุดห้าดวงนะครับอิตาลีก็มีทั้งหมดสี่ดวงนะครับอังกฤษตอนนี้ยังมีแค่หนึ่งดวงนะครับแต่ทำไมทีมชาติอุรุกวัยถึงมีดาวทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันทั้งที่พวกเขาเป็นแชมป์โลก ฟีฟ่า World Cup เนี่ยเพียงแค่สองสมัยเท่านั้น สวัสดีครับ Channel Sunday Story นะครับเรื่องราวฟุตบอลสนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับปลายปีนี้นะครับฟุตบอลโลกนะครับสองพันยี่สิบสอง ก็จะมีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางช่องก็จะมีช่วงพิเศษนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่ชื่อว่า World Cup Story นะครับก็จะเก็บหรือว่าหยิบยกเอาเรื่องราวแล้วก็เกร็ดความรู้น่าสนใจในฟุตบอลโลกนะครับที่ผ่านๆมามาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นเทปแรกนะครับที่จะมีรายการ World Cup Story นะครับก็เจอกันทุกวันพุธนะครับตอนแรกจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อพูดถึงทีมชาติเนี่ยนะครับอุรุกวัยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ถือว่าเป็นทีมใหญ่ในอเมริกาใต้แล้วก็เคยได้แชมป์โลกมาแล้วถึงสองสมัยนะครับเพื่อนๆก็คงรู้กันว่า เป็นความเข้าใจร่วมกันว่าตราทีมชาติเนี่ยนะครับ ที่ปักอยู่บนหน้าอกเสื้อแข่งเนี่ยนะครับจะเห็นว่าทีมไหนที่เคยคว้าแชมป์โลกเนี่ยก็จะมีดาวประดับไว้ให้นะครับฟีฟ่ารับรองว่าเอาดาวประดับไว้ได้นะครับหนึ่งดวงเท่ากับแชมป์โลกหนึ่งสมัยนะครับบราซิลมีเยอะสุดห้าดวงนะครับอิตาลีก็มีทั้งหมดสี่ดวงนะครับขณะที่เยอรมันเองก็เช่นเดียวกันนะครับอังกฤษตอนนี้ยังมีแค่หนึ่งดวงนะครับแต่ทำไมทีมชาติอุรุกวัยถึงมีดาวทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันทั้งที่พวกเขาเป็นแชมป์โลก ฟีฟ่า World Cup เนี่ยเพียงแค่สองสมัยเท่านั้นก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองได้ยุติลงนะครับคำตอบคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับฟีฟ่าเนี่ยก่อตั้งมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ แต่ช่วงแรกเนี่ยยังไม่มี ฟีฟ่า World Cup หรือฟุตบอลโลกนะครับ ฟีฟ่า World Cup หรือฟุตบอลโลกเนี่ยมีครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แต่ฟุตบอลมันเตะมาก่อนหน้านั้นนานแล้วนะครับแล้วก็กีฬาที่ถือว่าเป็นกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติกีฬาที่ประเทศต่างๆนะครับจากทวีปต่างๆนะครับมาร่วมทำการแข่งขันกันนั่นคือกีฬาโอลิมปิกนะครับโอลิมปิกมีในยุคสมัยใหม่นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็มีฟุตบอลแข่งแล้วนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ก็เช่นเดียวกันก็มีฟุตบอลแข่งแล้วเช่นเดียวกันเพียงแต่ยุคนั้นเนี่ยเป็นการแข่งที่ไม่มีเหรียญรางวัลมอบให้นะครับแล้วก็ทีมที่มาแข่งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นทีมชาตินะครับเป็นเหมือนบางทีเป็นตัวแทนของสโมสรด้วยซ้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะครับ หนึ่ง เก้าศูนย์แปด สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ เนี่ยก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับให้กีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาการแข่งขันอย่างเป็นทางการในโอลิมปิกเป็นครั้งแรกที่มีการมอบเหรียญรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นทีมชาติละนะครับแข่งกันไปสักพักหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยพอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เนี่ยฟีฟ่าก่อตั้งมาได้สี่ปีนะครับก็เป็น องค์กรที่ดูแลเรื่องฟุตบอลโดยเฉพาะและของทั่วโลกแล้วนะครับของนานาชาติแล้วแต่ว่าพวกเขาเองก็ยังไม่ได้มีความคิดเป็นเรื่องเป็นราวที่จะจัดตั้งการแข่งขันฟุตบอลโลกขึ้นมานะครับโอลิมปิกก็คือเวทีที่สำคัญที่สุดในการที่ทีมชาติต่างๆจะได้มาร่วมเล่นกันแข่งขันฟุตบอลกันนะครับเวลาก็ผ่านไปนะครับก็มีการยอมรับจากฟีฟ่านะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ว่าโอเคต่อไปนี้โอลิมปิกเนี่ยจะถือว่าเป็นเอ่อเหมือนแชมป์โลกของ Amateur นะครับก็คือแชมป์โลกของนักกีฬาสมัครเล่นนะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่า กีฬาโอลิมปิกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาสมัครเล่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับฟีฟ่าก็เริ่มให้รับการรับรองนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ กับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับสองโอลิมปิกคราวนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่เป็น professional และนักนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยมาร่วมทำการแข่งขันได้แล้วและยังเป็นสองครั้งแรกจริงๆนะครับที่มีตัวแทนทีมชาติฟุตบอลจากทวีปต่างๆมาร่วมทำการแข่งขันนะครับในครั้งแรกๆของกีฬาฟุตบอลในโอลิมปิกเนี่ยอาจจะมีจากเพียงแค่ยุโรปนะครับหรืออาจจะมีจากอเมริกาเหนือนะครับอย่างแคนาดาอะไรพวกนี้แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยมีตัวแทนจากอเมริกาใต้มามีตัวแทนจากเกือบทุกทวีปครบเลยนะครับฟีฟ่าก็เลยให้การรับรองว่าโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ และโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนแชมป์โลกเพราะอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยทางฟีฟ่ายังไม่มี World Cup หรือว่าฟุตบอลโลกของพวกเขาเองนะครับและอุรุกวัยเนี่ยแหละครับเป็นทีมที่ได้เหรียญทองนะครับทั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด พูดง่ายว่าสถานะของอุรุกวัยตอนนั้นเนี่ยก็คือแชมป์โลกนั่นเองนะครับหมายความว่าตอนนี้จากมุมมองของฟีฟ่าเนี่ยอุรุกวัยได้แชมป์โลกไปแล้วสองสมัยนะครับจนกระทั่ง ทางจูนส์ริเม่หรือว่าประธานของฟีฟ่าเนี่ยก็ได้มีความคิดแล้วว่าเออฟุตบอลมันเริ่มได้รับการนิยมแล้ว จากตัวแทนของชาติต่างๆก็เริ่มให้ความสนใจส่งทีมมาเข้าร่วมแล้วเพราะฉะนั้นเรามีฟุตบอลโลกของเราขึ้นมาเลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากนั้นครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับฟุตบอลโลกหรือว่า FIFA World Cup ครั้งแรกก็เลยได้จัดตั้งขึ้นนะครับทำการแข่งขันขึ้นเป็นครั้งแรก อุรุกวัยเนี่ยแหละครับก็จะเป็นเจ้าภาพชาติแรกเนื่องจากว่าฟีฟ่ามองว่านี่คือแชมป์โลกสองสมัยติดต่อกันเนื่องจากได้เหรียญทองมาสองสมัยติดใช่ไหมครับของกีฬาโอลิมปิกและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ยังเป็นปีที่ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีการเป็นเอกราชของประเทศอุรุกวัยด้วยเพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับก็เลยให้อุรุกวัยเนี่ยครับเป็นเจ้าภาพ FIFA World Cup หรือว่าฟุตบอลโลกครั้งแรกที่จัดตั้งการแข่งขันขึ้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เจ้าภาพก็คว้าแชมป์โลกครั้งแรกไปครองหลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เป็นอิตาลีที่คว้าแชมป์โลกไปครอง แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองก็อุบัติขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เลยเว้นว่างไปกลับมาเตะฟุตบอลโลก ฟีฟ่า เวิลด์คัพกันอีกทีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และอุรุกวัยก็ได้แชมป์โลกสมัยที่สองพวกเขาไปครองนะครับหลังจากนั้นก็ทีมต่างๆก็ผลัดกันขึ้นมาครับเยอรมันตะวันตกบราซิลโน่นนี่นั่นจนถึงในปัจจุบันนะครับจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับอุรุกวัยได้แชมป์โลก ฟีฟ่า เวิลด์คัพเพียงแค่สองครั้ง แต่พวกเขาได้เหรียญทองโอลิมปิกสมัยที่ยังไม่มีฟุตบอลโลก ฟีฟ่า เวิลด์คัพสองครั้งและเป็นสองครั้งที่ฟีฟ่าให้การรับรองก่อนแล้วว่านี่คือเหมือนแชมป์โลกนั่นแหละนะครับเพราะว่าฟีฟ่าเองยังไม่มีบอลโลกเพราะฉะนั้นครับฟีฟ่าก็เลยอนุญาตนะครับให้อุรุกวัยเนี่ยสามารถประดับดาวบนโลโก้หรือว่าตราทีมชาติของพวกเขาได้ถึงสี่ดวงครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปีที่ผ่านมานี่เองนะครับก็มีการมารีวิวเรื่องนี้กันนะครับมีการ มาดูกันอีกทีว่ามันเหมาะสมไหมนะครับ แต่ในที่สุดครับฟีฟ่าก็ยืนยันอีกครั้งว่ามันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วแล้วก็เกียรติยศแล้วก็ความภาคภูมิใจเดิมที่ฟีฟ่าเคยมีให้กับอุรุกวัยก็ยังคงเดิมนะครับหมายความว่าหลังจากนี้ครับอุรุกวัยก็ยังสามารถประดับดาวบนอกข้างซ้ายของพวกเขาได้ถึงสี่ดวงเหมือนเดิมนะครับในฐานะแชมป์โลกสี่สมัยแม้ว่าจะนับ ใน era นะครับหรือในยุคของ ฟีฟ่า World Cup เพียงแค่สองสมัยก็ตามนะครับนี่คือเรื่องราวฟุตบอลที่น่าสนใจที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ นี่ก็เป็นเทปแรกนะครับของ World Cup Story นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยช่วง World Cup Story นะครับจะมีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจมาเล่าให้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ